สวัสดีครับ ครับอยู่กับช่อง SPK Racing Zone นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตรถคันใหม่ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปเนาะจากที่ว่าผมขับตัว อาร์ สิบห้า คันนู้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมออกมาเป็นตัว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เนาะปีน่าจะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็จะมี สาม สีด้วยกันเนาะก็คือสีแดง สีดำ แล้วก็สีเทานะ อันนี้ผมก็ถอยตัวสีเทามาครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ ผมจะถ่ายรอบคันให้ดูนะครับอ่าจะประมาณนี้ ราคาเต็มมันอยู่ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็สามแสนสองหมื่นสี่พันป่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมออกที่ศูนย์ Honda Big Wing ระยองนะ ก็พูดถึงของแต่งก่อนเลยละกัน ของแต่งตอนผมไปศูนย์น่ะ ก็คือที่ผมใส่เพิ่มมาก็คือเป็นชิวหน้านะครับ ชิวหน้า แล้วก็จะเป็นตัวอุดกระจกของตัวนี้ แล้วก็จะมีการ์ดหม้อน้ำ ใส่การ์ดหม้อน้ำ แล้วก็จะเป็นตัวจับสายคลัตช์เนี่ยครับ แล้วก็จะมีตัวกันสะบัดของตัว วาย เอส พร้อมขาจับนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนตรงนี้ ท่อเลเซอร์ไทเทเนียมนะครับ เป็น slip-on อย่างสุดท้ายก็คือผมใส่ตัว Quick Shifter มาด้วย เป็น Quick Shifter ของโรงงานนะครับ ราคารู้สึกจะอยู่ เจ็ดพัน นิดๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ผมขับมาประมาณ พันสี่พันห้า แล้วไม่แน่ใจอ่ะ อ่ะ พันเจ็ด ผมขับมา พันเจ็ดร้อย โลนะครับ ก็ฟีลลิ่งการขับก็สนุกอ่ะ ขับสนุก หกห้าศูนย์ นะ แต่ว่าแบบคนไม่เคยขับอะเนาะ มันก็แบบโอ้โหแรงอะนี่นะครับ อ่า หน้าจอมันก็จะมีบอกอะไรบ้าง ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวบอกเกียร์ วัดรอบ อันนี้ก็บอกน้ำมัน ความร้อน ความเร็ว แล้วก็ตรงนี้ครับ กดไปมันจะเนี่ย มันจะเลือกได้เป็น เอเวอเรสต์ เอ่อ ร้อยกิโลเมตรกี่ลิตร เอเวอเรสต์กี่ลิตรประมาณนี้ครับ ส่วนทางขวาเนี่ยที่ผมตั้งไว้ก็คือจะเป็นตัววัดรอบ ต่อนาทีเวลาเราสตาร์ทเครื่องครับผม มันก็จะเป็นตัวเลขขึ้นมานี้ แล้วก็เราก็เปลี่ยนได้เป็น ไมล์รวม trip A trip B มันก็มีแค่นี้ ส่วนตรงนี้ที่มันบอกก็จะมีพวก เอ บี เอส เกียร์ว่างแล้วก็ traction traction เราสามารถเปิดหรือปิดได้นะครับ โดยการที่ว่าเนี่ยมันจะมีปุ่มข้างๆตรงเนี้ย เป็นรูปตรงเนี้ย กดค้างไว้ประมาณสักสองสามวิอ่ะ มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ปิดนะครับ มันจะรีเซ็ตทุกครั้งที่เราดับกุญแจเนาะ แต่เดี๋ยวตอนสตาร์ทเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีหนึ่ง อ่า สีเทาแลมโบแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนท้ายสั้นนะครับ รอป้ายทะเบียนก่อน น่าจะอยากฟังเสียง เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงก็แล้วกัน รอบเดินเบาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าจอ เห็นไหม มันก็จะมีเป็นตัววัดรอบ บอกเป็นตัวดิจิตอลให้เราด้วย แล้วก็ตรงนี้ traction นะครับ อ่า ถ้าผมกดค้างเนี่ยมันจะขึ้น ปิด traction อ่า มันจะ reset ทุกครั้งที่เราดับเครื่องนะครับ อ่ะ สมมติผมดับเครื่องนะ เห็นไหม ตัว traction มันก็จะมาติดเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ท้ายข้อดีข้อเสีย ที่ผมขับมาเนี่ย ข้อดีมันก็คือขับง่ายเนาะ เป็นรถที่แบบขับง่าย ไม่ได้แรงจนแบบว่า เอาไม่อยู่นะครับ แต่ถามว่าแรงไหมแรงนะ ส่วนข้อเสียที่ผมขับมา คือผมเป็นคนที่ไม่เคยขับสี่สูบเนาะ มันก็รู้สึกแบบว่าร้อนๆอะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติเนาะ ร้อนๆลงวัง มันจะร้อนตรงช่วงเนี้ยเป็นลมตีออกมาที่ขาครับผม ก็อย่าใส่ขาสั้นขับนะ ใส่ขายาวขับ ไม่งั้นแบบว่า ตอนพัดลมมันทำงานอะ ไอร้อนมันตีเข้ามาที่ขาร้อนมากเลย แต่น่าจะปกตินะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว CBR หกห้าศูนย์อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันสีเทาคันนี้เนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆ อยากทราบอะไรเกี่ยวกับเจ้ารถคันนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ